สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucid Trader คลิปนี้ผมจะมานำเสนอ เจ็ด คำแนะนำการเทรดให้กำไรจากนักวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับ ก็ก่อนอื่นขอออกตัวก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไม่ใช่ซูเปอร์เทรดเดอร์ที่สามารถทำกำไรได้อย่างมหาศาลอะไรขนาดนั้นนะครับ เป็นเพียงเทรดเดอร์ที่ธรรมดาคนหนึ่งทั่วไปที่พอที่จะทำกำไรอย่างเหมาะสมได้ ผมก็คำแนะนำมา เจ็ด ข้อนะครับ ก็มาฝากให้กับนักลงทุนทุกท่านนะครับคำแนะนำแรกนะครับ อย่ายอมแพ้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าทุกอย่างในทุกๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะอาชีพนะครับ การเล่นเกมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันมีทั้งผู้แพ้ผู้ชนะนะครับ คือการเทรดก็เช่นเดียวกัน มันมีทั้งผู้แพ้และผู้ชนะ ผู้เสมอก็มีนะครับ คือเราเวลาเริ่มต้นเนี่ยเราไม่ชนะไม่แปลกเลยนะครับ คือผมเนี่ยกว่าจะชนะเกมการเทรดนี้ได้เนี่ยต้องใช้ระยะเวลาถึงประมาณแบบ สามถึงสี่ ปีในการแบบฝึกฝนเรียนรู้หาประสบการณ์การลองผิดลองถูกต่างๆ ถึงจะแบบค่อยมาชนะเกมการเทรดนี้ได้เนี่ยซึ่งมันใช้ระยะเวลานะครับ คือมันมีคำกล่าวนะครับว่า ในตลาดหุ้นหรือว่าตลาดการเทรดทั่วไปเนี่ยสิบคนเดินเข้ามาในตลาดนะครับแปดคนแพ้หนึ่งคนเสมอ อีกหนึ่งคนเท่านั้นที่ชนะนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากเป็นคนชนะ เราต้องเชื่อก่อนว่าในตลาดโลกแห่งการเทรดเนี่ย มันทำได้จริง มันไม่ใช่โลกมายากลโลกเพ้อฝันที่มันคนชนะ มันไม่มีจริงอยู่ในโลก มันมีจริงอยู่ในโลกนะครับ เราเป็นคนนั้นได้ แล้วผมเชื่อนะครับ ผมเชื่ออย่างสนิทใจเลยว่าทุกคนเป็นได้ ผมเป็นได้ ทุกคนก็ต้องเป็นได้ ทุกคนก็ต้องทำได้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยนะครับไม่ได้คนเป็นคนที่เก่งกว่าคนทั่วไปเลย เป็นคนเป็นเพียงคนธรรมดานะครับ แต่ว่าใช้ระยะการเรียนรู้การศึกษาเนี่ยที่แบบ อย่างเหมาะสมอย่างแบบมันมากพอ พอมันถึงจุดจุดหนึ่งนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราแบบไปสู่ในจุดที่มันสามารถทำกำไรได้นั่นเองนะครับ ก็อย่างแรกเลยเชื่อว่าอย่ายอมแพ้ แล้วก็เชื่อว่าการเทรดเราสามารถเป็นคนนั้นได้ เราเป็นผู้ชนะในการเทรดได้ คือไม่ได้หวังว่าไม่ได้บอกว่าส่วนในมุมที่แบบ เทรดได้กำไรมหาศาลอย่างนั้นผมเป็นไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าในมุมที่แบบได้กำไรอย่างเหมาะสมอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าทุกคนทำได้นะครับอันที่สองนะครับให้เริ่มด้วยเงินลงทุนที่น้อยก่อนนะครับ คือการเทรดเนี่ยมันอาวุธในการเทรดเนี่ยมันคือเงินใช่ไหมครับ ผมเนี่ยโชคดีนะในการเริ่มต้นเทรดนะครับ คือผมเริ่มต้นเทรดประมาณปีหนึ่งปีสองนะครับ คือตอนนั้นเนี่ยเงินยังน้อยทำให้ผมเจอพอร์ตแตกพอร์ตระเบิดไปตั้งหลายรอบ ไม่ได้ส่งผลกระทบชีวิตอะไรกับผมมากนะตอนนั้น เพราะว่าด้วยเงินลงทุนที่น้อยทำให้ผมพอร์ตแตกได้แบบหลายๆครั้งนะครับ ซึ่งมันต่างจากคนที่ใครที่เพิ่งใครที่แบบทำธุรกิจมานะครับ แล้วมีเงินจำนวนมาก หรือว่าใครที่ เพิ่งเข้ามาในตลาดในช่วงอายุแบบ กลางๆแล้วเนี่ยทำงานเก็บเงินมาพอสมควรแล้วเนี่ยแล้วอยากจะนำเงินมาลงทุนเนี่ยผมแนะนำก่อนเลยว่าให้เริ่มเงินลงทุนที่น้อยก่อนนะครับคือเริ่มจากตรงนั้นให้มันได้ก่อนเพราะว่าผมอนุมานไว้เลยว่าทุกคนเนี่ย ต้องผ่านจุดที่มันเคยพอร์ตแตกดังนั้นเนี่ยใครที่ไม่เคยพอร์ตแตกเนี่ย อันนั้นโชคดีไปอันนั้นผมไม่พูดถึงแล้วกันแต่ว่าผมผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยโดยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับในการเริ่มต้นเทรดเนี่ยมันต้องมีแพ้อยู่แล้วแล้วแพ้บางครั้งเนี่ยมันเสียหายหนักมากนะครับซึ่ง เราจะได้ผ่านช่วงเวลา ก่อนที่เราจะนำเงินจำนวนมากนะครับอย่างเช่นให้เรานำเงินจำนวนน้อยก่อนนะครับให้เงินจำนวนเนี้ยมันผ่านทุก cycle ก่อน ทั้งขาขึ้นขาลง sideway หรือแบบเจอดอดาวหนักๆเจอแบบตลาด panic อะไรอย่างเงี้ยให้มันผ่านครบรอบ cycle นั้นก่อนถึงจะค่อยเพิ่มเงินลงทุนนั้นเข้ามาเรื่อยๆนะครับให้เงินลงทุนเริ่มแรกเนี่ยมันเป็นสัดส่วนที่น้อยก่อนเราจะได้มี สายป่านที่ยาวพอในการเรียนรู้กับมันได้เพราะว่าตลาดเนี่ยมันอยู่กับเราไปตลอดอยู่แล้วนะครับคือต่อให้เราตายไปเนี่ยมันก็ยังอยู่กับเราแต่ว่าเราต่างหากเนี่ย บางคนเนี่ยเงินเงินตรงเนี้ย ตายไม่ได้อย่างเงี้ยไม่เหมาะสมที่จะเอามาเทรดนะครับคือ คือเงินเงินที่เอามาเทรดเริ่มต้นเนี่ยควรจะเป็นเงินที่แบบ เราแบบเสียหายได้โดยที่แบบไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อชีวิตเรามากนะ ผมเน้นย้ำว่าในตอนแรกนะถ้าเราเก่งแล้วเราโปรแล้วเราแบบ เทรดเก่งเป็นมืออาชีพแล้วเนี่ย เอาเงินทั้งหมดมาลงก็ได้ไม่เป็นปัญหาแต่ว่าในช่วงแรกสำหรับมือใหม่เนี่ยให้ ลงเงินให้น้อยนะครับให้เงินตรงนั้นเนี่ยไม่ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของเรานั่นเองนะครับคำแนะนำที่สามนะครับกลยุทธ์การเทรดนะครับกลยุทธ์การเทรดเป็น สิ่งสำคัญมากในการเทรดนะครับเพราะว่า กลยุทธ์การเทรดที่กำไรเนี่ยมันจะทำให้นักทุนสามารถทำกำไรได้ในตลาดนะครับ ถ้านักทุนมีกลยุทธ์การเทรดที่ไม่สามารถทำกำไรได้ต่อให้เทรดแทบตายเนี่ยก็ไม่สามารถทำกำไรได้ดังนั้นเนี่ยนักทุนหรือเทรดเดอร์เนี่ยต้องสิ่งสำคัญที่ต้องมีคือกลยุทธ์การเทรดที่มันสามารถทำกำไรได้ ดังนั้นเนี่ยการที่จะได้กลยุทธ์การเทรดที่มันสามารถทำกำไรได้อันนะอันเนี้ยต้องบอกว่ายากแล้วแต่ว่าสิ่งที่ยากถัดมาคือกลยุทธ์การเทรดอะไรที่ทำกำไรได้แล้วมันเหมาะสมกับเรานะครับดังนั้นเนี่ยเป็นเป็นหน้าที่ของนักทุนแล้วว่าต้องไปหากลยุทธ์การเทรดที่มันทำกำไรได้และเหมาะสมกว่าผมจะได้กลยุทธ์การเทรดที่มันเหมาะสมกับผมที่มันแบบถูกจริตกับผมที่มันตรงต้องกับตรงกับ พฤติกรรมนะครับตรงกับจริตของผมเนี่ยโอ้โหผมทดสอบมาเป็นแบบ ไม่ต่ำกว่าพันกลยุทธ์อะถึงจะได้แบบกลยุทธ์ที่มันสามารถทำอะไรได้แล้วก็ถูกจริตอ่านั่นเองนะครับก็เป็นหน้าที่ของนักลงทุนต้องไปหากลยุทธ์นั้นให้ได้ให้เจอให้ได้นะครับคือสะสมให้ได้ก่อนอย่างน้อยให้ได้หนึ่งก่อนนะครับแต่ว่าถ้าใครจะเริ่มแบบปั้นเป็น portfolio แบบหลายๆกลยุทธ์อันนั้นขอเอาให้หนึ่งให้ได้ก่อนมีหนึ่งกลยุทธ์ที่เทรดให้ได้กำไรได้ มันจะต่อยอดได้เยอะเลยนะครับคำแนะนำที่สี่นะครับอย่าเทรดมากเกินไปนะครับอย่า overtrade นะครับการเทรดเนี่ยมันไม่ได้บังคับนะครับว่านักลงทุนต้องเทรดทุกวันต้องเทรดบ่อยๆอย่าคันมือนะครับผมเคยเป็นมามาแล้วนะครับคือแบบ วันไหนไม่ได้เทรดแล้วแบบอยากจะเทรดพอวันนั้นนี่แหละไอ้วันอยากเทรดนี่แหละนะครับมันเป็นวันหายนะเลยอย่าไปฝืนเทรดอย่าเทรดมากเกินไปอย่าไปคิดว่าเราจะเร่งรอบให้มันเร็วอย่านะครับทุกอย่างต้องใช้ระยะ เวลาในการเติบโตการเทรดก็เช่นเดียวกันการปั้น portfolio ก็เช่นเดียวกันต้องให้มันเติบโตค่อยๆโตอย่างแบบค่อยเป็นค่อยไปมันถึงจะเป็นการโตอย่างมีประสิทธิภาพอย่าไปเร่งการเทรดเด็ดขาดนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเร่งแล้วเนี่ยไม่มีอะไรดีเลยครับมีแต่อย่าหายนะทั้งนั้นนะครับคือผมลองมาแล้วถ้าแบบมัน พอไปเร่งมันเมื่อไหร่เนี่ย มันมัน มันเกิดความพังพินาศเมื่อนั้นเลยนะครับคำแนะนำที่ห้านะครับบันทึกการเทรดนะครับอยากให้นักลงทุนทุกท่านลองทำบันทึกการเทรดนะครับบันทึกการเทรดเนี่ยทำให้ผมเนี่ยเทรดเป็นผู้เป็นคนได้ทุกวันนี้เลยทีเดียวนะครับคือแบบตอนแรกผมก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องแบบ ไร้สาระทำทำไมอ่ะนะครับซึ่ง ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าแบบเฮ้ยมันไม่จำเป็นนี่จะเทรดกำไรมันก็กำไรนี่คนมันจะกำไรมันก็กำไรสิมันเกี่ยวอะไรกับบันทึกการเทรดนะ ซึ่งไม่ใช่นะครับการบันทึกการเทรดเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับผมยังทำอยู่ทุกวันนี้นะครับทำมาแบบหลายปีมากเกือบสิบปีแล้วเนี่ยบันทึกการเทรดนะครับซึ่งมันสิ่งสิ่งที่มันได้จากการทำบันทึกการเทรดคืออะไรนะครับเราจะจดข้อผิดพลาดตรงนั้นเวลาเราผิดพลาดอะไรนะครับอ่ะเรารู้แล้ว เราผิดพลาดอะไรนะครับในอดีตแล้วเราก็จะไม่ทำมันในอนาคตหรือว่ากลยุทธ์ไหนเนี่ยเราใช้แล้วเฮ้ยมันไม่ดีมันต้องปรับปรุงเราก็เอามาปรับปรุงหรือว่าอะไรที่แบบไม่ดีเนี่ยนะครับเราก็จะโน้ตไว้พอโน้ตไว้แบบข้อผิดพลาดเนี่ยพอเราเห็นแล้วเราไม่กลับไปทำมันอีก เนี่ยแหละสิ่งสำคัญนะครับ ถ้าเราไม่ทำข้อผิดพลาดในอดีตที่เราเคยทำ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันกระทั่งไม่เหลือข้อผิดพลาดให้เราทำแล้วเนี่ย เราก็จะเทรดได้อย่างแบบโอเคนะครับดังนั้นเนี่ยอยากให้ลองทำบันทึกการเทรดกันดูก่อนที่ผมไม่ทำบันทึกเทรดนะผมเทรดสเปะสปะมากเลยคือการเทรดแบบ ไม่ไร้ทิศทางคือกราฟ portfolio มันไม่ได้เฉียงขึ้นอย่างเงี้ย มันแบบ เหวี่ยงไปมาอะไรก็ไม่รู้ครับ คือแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย แต่พอมาทำบันทึกการเทรด เฮ้ยมันมันมันดีขึ้นนะ มันดูแบบ ดูเป็นผู้เป็นคนขึ้น ดูมันเป็นธุรกิจมากขึ้น ดูแบบเฮ้ยเราสามารถคาดการณ์เราสามารถวิเคราะห์ตัวเองว่าเราทำอะไรลงไป เราผิดพลาดอะไรลงไปนี่แหละครับมันเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าไม่เชื่อ ไม่เป็นไร แต่ว่า ถ้ายังไม่ทำ ลองทำดู ถ้าใครใครยังมือใหม่ ใครแบบยังไม่กำไรจากการเทรด ใครยังแบบหาวิธีการเทรดหรอก คือสิ่งสำคัญเนี่ยอยากให้ลองบันทึกทำไปทำบันทึกการเทรดก่อน ถ้ายังไม่ลองไปลองดูก่อนนะครับคำแนะนำที่หกนะครับ วินัย อ่านะครับ วินัยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในการเทรด อย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ คือนอกจากกลยุทธ์แล้วเนี่ยเราต้องมีวินัยในการเทรดนะครับ คือแบบเรามีควรมีวินัยในการเทรดที่ที่ดีนะครับ คือแบบทำตามแผนการเทรดของเราทำตามกลยุทธ์การเทรดของเรา ถึงถึงเป้าหมายก็ทำกำไร ถึงจุด stop loss ก็ cut อย่าดื้อเด็ดขาด อย่าไปดื้อ เราให้ไปถ้า cut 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 ไปเรื่อยๆ ต่อให้เรา cut แทบตายนะครับ ถ้าเราสมมุติเราผิดหลายครั้ง เราทำตามวินัยนะ แต่เราผิดหลายครั้งเลยมากเลย cut ไปเหอะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยมาทำวางแผนกลยุทธ์ใหม่ ดีกว่าเราเราไม้นี้ cut ไม้นี้ไม่ cut แล้วเราไม่รู้เลยภาพรวมเราเป็นยังไง ดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญในการเทรดเราต้องมีวินัยนะครับมันมันคล้ายกับทุกอย่างเลยการเทรดเนี่ยผมจะแนะนำว่ามันคล้ายกับทุกอาชีพเลย ในการลดน้ำหนักในการแบบฟิตหุ่นเนี่ยมันก็ต้องมีวินัยใช่ไหมครับถ้าไม่เกิดวินัยเมื่อไหร่เนี่ยมันก็ไม่ถึงจุดเป้าหมายของเราได้นั่นเอง การเทรด skill หนึ่งที่สำคัญของเทรดเดอร์ที่ต้องมีคือวินัยนะครับคำแนะนำสุดท้ายนะครับคำแนะนำที่เจ็ดนะครับก็อยากให้นักลงทุนเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะครับเพราะว่าตลาดเนี่ยค่อนข้างเป็น dynamic นะครับคือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา อดีต ปัจจุบัน อนาคตนะครับพฤติกรรมของคนเราเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ บางทีกลยุทธ์ที่ใช้ได้ได้ในอดีตอาจจะไม่ใช้ได้ในอนาคตก็เป็นไปได้ เพราะว่าพฤติกรรมคนเราเปลี่ยนแปลงไป แต่ว่ามันก็ต้องเอ่อเรียนรู้กันไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ คือสิ่งสำคัญคืออยากให้เรียนรู้ไปเรื่อยๆ อย่าหยุดนิ่งนะครับ ถ้าเราหยุดนิ่งเมื่อไหร่เนี่ยเราจะกลายเป็นผู้แพ้ในอนาคตได้ ดังนั้นเนี่ยอย่าหยุดนิ่งให้เรียนรู้ตลอดเวลา ผมเชื่อว่าถ้าใครทำตามคำแนะนำเจ็ดคำแนะนำนี้จะเป็นผู้ชนะในการเทรดได้ในที่สุดนะครับ คือก็อยากฝากคำแนะนำนี้กับนักลงทุนและเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Lucid Trader ของเราด้วย คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการเทรดทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ